สวัสดีครับ กลับมาพบกับรวย Channel นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เรามาดูในส่วนสูตรเด่นบนที่ยังเดินดีอยู่นะฮะเริ่มไปที่สูตรอันนี้นะครับ อันนี้เริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก็เป็นสูตรเด่น 3 ตัวนะครับ ก็จะติดมา 1 ตัวนั่นเองนะครับ เริ่มเข้าที่งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ซึ่งสถิตินะครับมันจะมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาผิดงวดที่ 12 นะครับ จากที่มันเข้ามานะครับ ถึง 11 งวดนะครับ ก็มาผิดงวดที่ 12 นั่นเองนะครับ จากนั้นมาครับ สูตรก็กลับมาเดินต่ออีกครับ แบบนี้นะครับ ก็มีบางงวดก็จะติดมาถึง 2 เลขกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มาผิด งวดนี้นะครับ ผิดที่งวดที่ 23 นั่นเองนะครับ เลขออก 068 ซึ่งก็ไม่ติดมาเลยนะครับ จากนั้นมาครับสูตรกลับมาเข้าอีกแล้วครับ ถึงงวด ล่าสุดนี้นะครับ คำนวณได้ที่ 890 นะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ก็วิธีคิดเราจะใช้หลัก 10 บนบวกกับ 8 ของที่นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ลงให้ไว้นะครับสูตรนี้ ก็ใครที่ตามอยู่ก็น่าจะทราบกันดีอยู่นะครับ งวดใหม่นี้นะครับ เราจะใช้หลัก 10 บนบวกกับ 8 ของที่นั่นเองนะครับ นำมาบวกกันนะครับ เราก็จะได้งวดที่ 27 นะครับ งวดที่ 27 นี้นะครับ9บวก8นะครับเป็น 7 ตัวแรกได้ที่ 7 นะครับ นับเพิ่มไปอีก 1 นะครับ เป็น 8 8 นับเพิ่ม 1 เป็น 9 นะครับ เราได้ตัวเด่น 7 8 9 นั่นเองนะครับ ซึ่งสูตรกลับมาเข้า3งวดติดนะครับ3งวดติด ถ้าเราดูจากสถิติแล้วนะครับ ซึ่งสูตรอันนี้มันจะเดินยาวนะครับ มันจะเข้ามา ต่ออีกอย่างน้อยๆครับ ถึง 10 งวดติดกันเลยครับ นี่นะครับนับให้ดูตั้งแต่งวดนี้นะครับ ก็มาผิดงวดนี้ครับ อันนี้เป็นผิดครั้งแรกนะครับเนี่ย1 2 3 4 5แล้วก็ 6 7 8 9 10 เห็นไหมครับ กลับมาเข้าถึง 10 งวดติดกันเลยนะครับ อันนี้เพิ่งหลุดไปนะครับ ยังไม่นานนี่เองสูตรกลับมาเข้าได้3งวดครับ งวดที่ 4 อาจจะเข้าต่อนะครับ อาจจะเข้าต่อเนี่ยเด่น7 8 9 นะครับ ต่อมา สูตรที่ 2 นะครับ อันนี้เด่นบนตัวนี้นะครับ ก็เริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ8 6 1 ก็เหมือนกันกับสูตรแรกนะครับ เด่น 3 ตัวนะครับ ซึ่งก็จะมาได้ถึง1 1ถึง2นั่นเองนะครับ สถิติก็จะประมาณนี้นะครับ งวดที่แล้วนะครับก็ลงให้นะครับ ก็ฟันไว้ที่4 5 6 สุดท้ายก็ติดมานะครับ ติดมาที่เลข5นะครับ ตัวเด่น 5 มาในหลักร้อยนั่นเองนะครับ งวดใหม่นี้นะครับงวดใหม่นี้ได้ตัวเด่นนะครับ7 8 9 นะครับ เห็นไหมครับ7 8 9 นะครับ3เลขนี้ซึ่งก็มาชนกันกับ สูตรอันนี้นะครับสูตรแรกนะครับเนี่ยได้เลขตัวเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น งวดใหม่นี้นะครับ3ตัวบนต้องมี3เลขนี้ครับต้องมีมาให้เห็นแน่นอน7 8 9 3เลขนี้ครับไม่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับอาจจะมาได้ถึง2เลขเลยก็ได้นะ ต่อมานะครับสูตรที่3อันนี้เป็นสูตรเด่นระยะยาวนะครับซึ่งก็มัน นี่ครับเริ่มเข้าใจงวดนี้เป็นงวดแรกแล้วก็ ไม่ใช่สิอันนี้ เริ่มลงให้ตั้งแต่นี้ครับ เนี่ย270นะครับจริงๆมันเข้ามายาวแล้วครับเป็นสูตรปีครับระยะยาวนะปีกว่านะครับ ก็ทำสถิติให้ดูตั้งแต่งวดนี้นะครับ ก็มาผิดงวดนี้ครับอ๋อ579ก็ไม่ติดมาเลย จากนั้นมาครับผิดไปหนึ่งงวดสูตรกลับมาเข้ายาวๆเห็นไหมครับ ก็จนถึงนี่นะครับ งวดก่อนนั้นนะครับ อ๋อ308ก็ยังติดมาแล้วก็งวดล่าสุดนะครับล่างออก597แบบนี้นะครับซึ่งเด่น012นี้มันผิดนะครับมันมาผิดงวดนี้งวดที่22นะครับมันมาผิด ซึ่งก็ มันจะอาจจะมาเข้าได้อีกก็ได้นะครับ มันจะ เข้าอีกก็ได้ซึ่ง เพราะว่ามัน ผิดไปนะครับเพียงงวดเดียวนะครับแล้วก็งวดล่าสุดนี้ก็2งวดจากที่มันผิดไปไหมครับมันจะเข้ามาให้นะครับจะเข้ามาต่อๆกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ งวดใหม่นี้567นะครับเด่น567วิธีคิด ใช้หลัก หน่วยล่างคูณกับ5นะครับ หน่วยล่างคูณกัน5ครั้งนะครับ ก็เราได้ตัวเด่นนะครับ567ประมาณนี้ครับ ก็มีสูตรนี้ครับที่ผิด ทีนี้ จะมาเทียบชน2สูตรนี้ให้นะครับ2สูตรนี้มันเป็นสูตรเทียบนะครับสูตรที่นำมาเทียบชนกัน อันนี้นะครับ เป็นสูตร ที่จะลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ เรามาดูสถิติกันก่อนนะครับ เริ่มแรกที่อันนี้นะครับมันเริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ซึ่งมีบางงวด สูตรอันนี้ติดมาถึง2เลขกันเลยนะครับ ประมาณนี้เนี่ย อันนี้เป็นสูตรระยะยาวเหมือนกันนะครับ ก็สูตรที่นำมาลงให้เป็นสูตรระยะยาวนะครับ นี่ครับก็เข้ามาติดกันนะครับ20งวดติดกันเลยนะครับ20งวด ยังไม่มีงวดไหนที่ผิดนะครับถ้าดูนะครับถ้าดูยังมีงวดที่ผิด ก็งวดใหม่นี้นะครับเด่น4 5 6ก็อันนี้นะครับ อันนี้เป็นสูตร2นะครับ ที่จะเทียบให้ดู เริ่มข้ามใจงวดนี้นะครับ603ก็นี่แหละ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นสูตรปีกว่าไปแล้วครับครบ ปีกว่านะครับ เนี่ย24งวดครับ1ปี เนี่ย ก็เข้ามาติดกันนะครับถึง25งวดติดครับก็งวดนี้งวดใหม่3 4 5นะครับ เราก็จะมาเทียบชนนะครับ2สูตรนี้นะครับเป็นสูตรเทียบ ที่นำมา เทียบชนนะครับเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็จะ ย้อนหลังให้ดูกันก่อนนะครับ2สูตรอันนี้นะครับจะใช้2สูตรนี้มาเทียบชน ซึ่งก็จะย้อนหลังให้นะครับดูกัน10งวดนะครับตั้งแต่งวดนี้เป็นงวดแรก171นะครับเรามาดูกันเลยครับ นำ2สูตรนี้ครับมาจับชนกัน ซึ่งเราจะได้ตัวชนนะครับไม่มีนะครับ ไม่ชนกันแต่มันมา ในตัวเด่นนั่นเองครับ5 6 7ก็ติดมาที่7ส่วนสูตร2เด่น0 1 2ก็ติดที่1แบบนี้นะครับ ได้ออกเนี่ยซึ่งเราจะได้คู่โต๊นั่นเองนะครับ คู่โต๊7 1แบบนี้นะครับเลขออก1 7 1แบบนี้นะครับเราจะได้แบบนี้ถ้าก่อนในกรณีที่มันไม่ชนกันเราจะได้แบบนี้นะครับ คู่โต๊นั่นเองต่อมางวดที่2ออก3 7 2เรามาดูตัวชนกันนะครับ ไม่มีนะครับสูตรแรกก็เข้านะครับเข้าที่ตัวเด่น นั่นคือ7สูตร2เข้าที่ตัวเด่น3เราได้ คู่โต๊ด7 3นะครับนั่นคือ7 3เนี่ย ครับ ถือว่าเข้านะครับเนี่ยจะมาแบบนี้ คู่โต๊ดใช่ไหมออก3 7 2ซึ่งมันจะมาคู่กัน แบบนี้ ต่อมางวดที่3ออก0 3 7เรามาดูครับตัวชนมีไหมไม่มีครับไม่มีแต่ก็ยังเข้าอยู่นะครับ ตัวเด่น ก็สูตร2ก็เข้าตัวเด่น3นะครับ คู่โต๊ดที่ได้0 3นะครับออก0 3 7ซึ่งมันง่ายต่อการที่นำไปจับ ชุด3ตัวบนตรงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับต่อมางวดที่4 7 6 1นะครับออก7 6 1เรามาดูครับ2สูตรนี้ งวดที่4นี้มีตัวที่ชนกันนะครับ นั่นคือ7เนี่ยชนกัน7แล้วก็งวดที่4นี้ครับสูตรที่2มันติดมาที่2เลขนะครับเนี่ย มีติดมาที่6ด้วยครับ ชนที่7ตัวเดียวนะครับก็จะเขียนมาให้แบบนี้ซึ่งมันก็ มาจริงๆในกรณีที่2สูตรนี้มันชนกันได้เลขตัวเดียวซึ่งมันจะมานะครับ มันมาแบบนี้นะครับ เนี่ยมันมา ต่อมางวดที่5ละบนออก258มาดูนะครับตัวชน ที่5ไม่มีนะครับแต่ก็ยังเข้าที่ตัวเด่น สูตรแรกเข้าที่ตัวเด่น2สูตรตัวนี้ เข้าที่เด่น5นะครับ ซึ่งเราใช้คู่25นะครับที่เป็น25นะครับออก258ถือว่าเข้านะครับคู่โตนี้นะครับ ซึ่งมันจะมาด้วยกันนะครับจะมาคู่กันแบบนี้ ต่อมาวันนี้ ออก235เราก็มาดูนะครับก็มาเทียบกันดู สูตรแรกนะครับซึ่งมันไม่ชนกันนะครับ เนี่ย สูตรแรกนะครับเข้าตัวเด่น2ก็สูตรนี้ เข้าที่5ก็ยังได้คู่เดิมครับ25ก็มาจริงๆครับออก235ใช่ไหมครับ25ซึ่งมันจะมาคู่กันแบบนี้ แบบนี้นะฮะ ต่อมาวันนี้ครับ ออก068เรามาดูนะครับตัวชนไม่มีแล้วครับ แต่ก็ยังมาในตัวเด่นอยู่ เนี่ยแบบนี้เนี่ยคู่โต๊ด06ก็มานะครับ06ติดมาคู่กันนะครับ ต่อมานะครับงวดที่ออก159นะครับ เรามาดูครับ ไม่มีตัวชนกันนะครับก็เข้าที่ตัวเด่นอยู่ มี5มี9นะครับแต่ที่คู่59เห็นไหมครับคู่โต๊ด แบบนี้นะฮะต่อมางวดที่ออก308ครับ ตัวชนมีนะฮะ นั่นคือ3ชนกัน ที่3สุดท้ายก็มานะครับมันจะมาแบบนี้ถ้าชนกัน แล้วก็งวดล่าสุดนี้ครับออก597เรามาดูนะครับ ตัวเด่นก็ยังเข้าครับแต่มันไม่มีตัวชน เข้าที่ตัวเด่น สูตรแรกครับเข้าที่ตัวเด่น8 7สูตร2ที่เข้าคือ5นะครับซึ่งเราได้ที่คู่โต๊ด75นั่นเองแบบนี้นะครับ เราก็มาดูกันนะครับงวดใหม่นี้ ซึ่งมันชนกันยากนะครับแต่ถ้ามันชนกันเมื่อไหร่ตัวที่ชนกันมันจะมานั่นเองนะครับ เรามาดูงวดใหม่กันนี้นะครับงวดใหม่นี้สูตรแรกนะครับสูตรนี้งวดที่แล้วนะครับ678งวดใหม่เราได้ตัวเด่น3 4 5นะครับ แล้วก็สูตรอันนี้ งวดใหม่นี้นะครับ4 5 6งวดก่อน3 4 5เห็นไหมครับ เป็นสูตรเทียบนะครับ2สูตรนี้4 5 6นะครับ ทีนี้เรามาเทียบ กันนะครับเรามาเทียบดูกัน เนี่ยสูตรแรกนะครับเด่น3 4 5สูตร2 4 5 6มาแล้วครับตัวชนนั่นคือ4 5นะครับชนกัน2สูตร เนี่ย ชนที่4 5ซึ่งมันอาจจะมาคู่กันแบบนี้ก็ได้นะครับ4 5เนี่ย4 5นะครับ ก็ใครที่จะนำไปวิ่งก็ วิ่งได้เลยนะครับ4 5วันนี้ มีมาให้เห็นแน่นอนครับ4 5ก็เพราะในกรณี2สูตรนี้มันชนกันนะครับได้เลขนะครับ2เลขนี้ครับซึ่งมันจะมานั่นเองนะครับ ก็มีงวดที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีงวดนี้ครับ แต่ก็เกิดขึ้นน้อยนะครับสูตรแบบนี้ครับชนกันแล้วมันจะมาแบบนี้เกิดขึ้นน้อยนั่นเองครับส่วนมากมันจะเข้านะครับมันจะไม่ชนกันส่วนมากแบบนี้แต่ถ้ามันชนกันเมื่อไหร่ตัวนั้นมันจะมานั่นเองนะครับ แบบนี้ เนี่ยมันจะมาตัวที่ชนกันตัวเดียว แล้วก็งวดนี้ แล้วก็งวดใหม่นี้ชนกัน4 5นั่นเองครับแบบนี้ รอผลกันนะครับ ก็ที่นำมาให้ดูกันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ชอบค่อยนำไปเล่นนะฮะ ก็ประมาณนี้ นี่เป็นสูตรเทียบนะครับเป็นสูตรเทียบ แต่ถ้าจะมาเทียบกับ3สูตรนี้มันไม่ได้นะครับ3สูตรนี้ ซึ่งถ้ามันชนมันจะไม่มาก็ได้นะครับถ้าเรานำสูตรทั้งหมดนี้มาเทียบชน อันนี้เป็นสูตรที่เทียบแล้วมันมานะฮะ ถ้ามันชนกันแล้วมันจะมาแบบนี้นั่นเอง เราลุ้นกันนะครับเด่นบนงวดใหม่นี้ครับ2เลขนี้4 5นะครับก็ฝาก พิจารณากันด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับจะมาลงในส่วนของ สำหรับสายวิ่ง ใครที่ชอบวิ่งนะครับจะมาฟันธงให้เลยในคลิปหน้าที่เป็น เนี่ยสูตรลับนะครับวิ่งบนนะครับวิ่งบน2ตัวนะครับซึ่งมันจะมา1ตัวแบบนี้ ก็เข้ามาติดกันนะครับ21งวด ก็เนี่ยงวดล่าสุด65นะครับก็มาติดมานะครับ ก็งวดใหม่นี้ จะมาลงให้นะครับในเร็วๆนี้ ถ้าไม่อยากพลาด กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะครับ ก็ส่วน ที่เป็นสูตรตารางอันนี้นะครับก็เนี่ยงวดล่าสุดนี้ซึ่งมาติดมาที่2เลขนะครับเด่น ที่4เลขก็ติดมา2เลขอยู่นะครับก็จะมาลงให้ใน ช่องสำรองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครถูกใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชม ก็โชคดีกันทุกๆท่านแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ